เราเริ่มมีคนมาชอบเราหรือเราเริ่มมีแฟนคนแรกตอนที่เราอายุเท่าไหร่
ถ้าสมมุติว่าเป็นแฟนเนี่ยก็คือ
ไม่นับคนคุยแล้วกัน
ก็ได้คือถ้าเป็นแฟนเนี่ยนะก็คือตอนประมาณปีสองกำลังจะขึ้นปีสาม
ก็ไม่เร็ว
ไม่เร็วเลยชีวิตอยู่แต่กับการแอบชอบแต่มันไม่เคยสมหวังพี่แพท
เธอสวยขนาดนี้เธอไม่ เธอสวยขนาดนี้เธอ เธอไม่สมหวังได้อย่างไร
ตอนเด็กขี้เหร่ ตอนเด็กขี้เหร่เดี๋ยวส่งรูปให้ เผื่อจินตนาการไม่ออก
จนมามีจริงจังคือปีสอง
ปีสองมีแฟน
เรียนที่
มหาลัย
ที่นี่ไหมที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ
อ๋อเหรอแล้วยังไงอ่ะใครใครเริ่มก่อน
ใช่แล้วก็ ใครเริ่มก่อนหรอไม่มีใครเริ่มก่อนเลยอะอันเนี้ย
อะไรไงมองหน้าตากันแล้วแบบ
เหมือนกับว่าทำงานร่วมกันก็เลยมีคอนแทคกัน
ประกอบอาชีพอะไรอ่ะ
เป็นเป็นช่างภาพ
เป็นช่างภาพ
เป็นช่างภาพคุณพี่
อ๋อเป็นช่างภาพ
เป็นช่างภาพเป็นช่างภาพถ่าย ad ถ่ายอะไรอย่างนี้แล้วนี่ก็ไปถ่ายไงก็เลยเจอกันแล้วสมมติก็อ่ะโอเคก็มี
อ่า
contact กันแต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้คุยอะไรกันมากแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบเหมือนมีแบบว่า ก็มีคุยกันบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่แล้วแบบอยู่ๆวันหนึ่ง
อืม
เราก็มีการแบบ มีเหตุการณ์บางอย่างให้เรารู้สึกว่าอันเนี้ย พี่น้องเขาไม่ทำให้ปะวะ เออนี่คิดเอาเองนี่เพ้ออีกแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดตอนนี้เราคิดแบบเราคิดมากเลยทำไงดี
เออ อืม
ก็เลยแบบแอบถามเขาว่าพี่ปกติแบบพี่ทำอย่างนี้กับทุกคนป้าคือเนี่ยคือเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยคิด
อืม อ่า
เออแบบแจ็คกี้รู้สึกว่าแจ็คกี้คิดอะไรเงี้ย
ไม่ช้าแล้วเหรอ
ถ้า
ไม่
ตอนนั้นเป็นแจ็คกี้แล้วเข้ากรุงเทพแล้วเออเข้ากรุงเทพไงเสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่าเนี่ยเพราะว่านี่รู้สึกว่านี่คิดถ้าเกิดว่าไม่คิดอ่ะก็จะได้
อ๋อ
ก็จะได้รู้ก็จะได้ปล่อยใจจอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าคิดก็จะได้แบบอ่า
อืม เออเพราะไอ้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่อะเขาไม่ได้ทำให้เพื่อน
ใช
ในความรู้สึกของเราเราต้องพิเศษแหละเราถึงได้
่ ในความรู้สึกของเรา เราต้องพิเศษเราต้องพิเศษเออ
เออ
ซึ่งผู้ชายก็บอกว่าคิดอ่า
เออ
ก็เลยได้คุยกันก็เลยได้ศึกษากันแล้วก็ได้เป็นแฟนกัน
เออ แล้วความรักครั้งนี้มันยาวนานแค่ไหน
เจ็ดปีพี่แพท
โลด
เจ็ดปี
เธอมันนานมาก
แต่ยังรักเขาทุกวัน
โอ้
เห็นก็ คบกันตั้งแต่เขาตัวผอมหล่อผอม
เออ เออจนตอนนี้
ตูตะ
เป็นสายหมี
เป็นใส่หมี
เอาเจ็ดปีเธอก็ดูแบบมันก็ดูจอยแล้วแล้วแล้ว
อืม ดูจอย
แล้วมันจบลงเหรอ
มันจบลงมันจบลงมันจบลงด้วยความที่ มันเริ่มคิดจริงจังมากขึ้นแล้วแบบเวลามันคบกันยาวนานเนาะแล้วก็นี่จะจบเรียนจบแล้วนะอะไรแล้วนะแล้วผู้ชายชราแล้วนะ
อ่า เออผู้ชายห่างกับเรากี่ปี
เออเริ่ม น่าจะสิบปีได้อ่ะ
โอ้ก็เราตอนนี้เราสามสิบแต่ว่าเขาก็น่าจะสี่สิบ
สี่สิบโอ้แต่นี่ชอบมากเลยรู้สึกว่าตอนนั้นที่คบอ่ะรู้สึกว่าอุ๊ย
เออ
เราคบคนแก่แล้วมันดีจังเลยเราชอบเรา happy อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้มองว่าแบบมันเป็น
เออเออ โอ้โหเจ็ดปียาวนานนะ
มันเป็นปัญหาหรืออะไรเลยอะแต่ว่ามันมามันมาตอนท้ายตรงที่ว่าพอเราเริ่มคิดว่าจะอยู่ด้วยกันจริงๆเขาเริ่มมีการคุยเริ่มแบบแต่งกันไหม
อืม อ๋อเขาเป็นคนเปิดเรื่องแต่งละ
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกชราแล้วแบบพ่อแม่เขาก็อยากจะได้แบบหลานเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็เริ่มคุยกันว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเราต้องต้องมองแล้วว่าเราจะอยู่กับคนนี้ได้จริงๆหรือเปล่า
อืม เออ อืม
ก็เริ่มมีการคุยกันเรื่องอนาคตจริงจัง
อืม
มันเลยได้มารู้ว่า อ้าว มันไม่ตรงกันเลยสักอย่างนี่หว่า
หืม
เออ
อยู่กันมาเจ็ดปีเพิ่งจะมารู้ว่าไม่ตรงกันอะไรที่บอกว่าไม่ตรงกัน
ใช่ อืมยกตัวอย่างเช่น การวางแผนในอนาคต ครอบครัว
อืม
เราจะรู้สึกว่าพี่เราต้องแบบเราต้องพร้อมระดับหนึ่งนะการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราต้องพร้อมระดับหนึ่งเราถึงจะแบบเลี้ยงเด็กคนหนึ่งได้
อืม อืม
ส่วนใหญ่พี่ก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นน้องเราสร้างไปด้วยกันเรามีไปด้วยกันแล้วเรามีไปเลย
อืม
มีเท่าไหร่ก็ให้มันเรียนเท่านั้นหนูอย่าไปคิดเยอะ
จอยเป็นจอยจอย
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเป็นจอยๆซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่มันมันก็ไม่ได้ผิดทั้งสองแบบ
ไม่ผิดเลยใช่
แต่แค่ว่าเรารู้สึกว่า เราเป็นแบบนักแสดงเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นคงในอาชีพของตัวเองเอาแล้วถ้าสมมติว่าเราแบบทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิมล่ะแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยถ้าเวนี้น่าจะไม่
เออ
work เราก็เลยพยายามที่จะปรับกันสุดท้ายปรับไม่ได้
อืม